ได้ก็เลยเพราะว่าไปไหนไม่ได้เพราะว่า ตัวเองก็สุขภาพไม่ดี รถชนมามันจะ
อืม
เดินใกล้ไม่ได้บ้าง มันจะทำ
แล้วเวลานี่ขณะฝนนะโยมก็อยู่ลำบากเนี่ย พื้นมึงฝ้ามึงอะนะ ถ้าฝนสาดโยมอยู่ไม่ได้เลยนะเนี่ยนะ ใช่ไหม ถ้าเข้าหน้าฝนจริงเนี่ย
เออ
โยมจะสาดอยู่ได้ไงเนี่ย
แล้วทีแรกมาเอาเข้าไปแบบนี้นะ ถูกง่าย กลัวมันถูก
อ๋อ เหรอ
เลยว่ากาว่า
ฮะ อืม เหรอ
ก็เลยได้ของคุณบอย
เหรอ
บอกว่า
เอาแล้ว เขตนี้เขาไม่ได้อยู่ในโครงการคนยากจนเหรอ
อ๋อ
รู้ว่าเพิ่งมาอยู่
เปล่า มาอยู่นานแล้วค่ะแต่ว่า หนูเป็นคนที่หมู่สองที่นี่หมู่สี่
อ๋อ อ๋อ
มันจากหมู่โน้นหมู่ตัวเองก็มาช่วยไม่ได้จากหมู่นี้ก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าตอนลงเลือกตั้งก็ต้องไปลงที่หมู่ตัวเอง
เออ
เพราะว่า ตอนแรกบ้านของตัวเองที่ตัวเองอยู่ พอย้ายเข้ามา ย้าย
อื
พอย้าย
ม
ที่ยังไม่เป็นชื่อของตัวเองโดยสมบูรณ์ ทุกวันนี้เขาก็บอกว่าให้ย้ายเข้ามาของตัวเองก็เลยไม่อยากย้าย
อืม
ก็เลยว่า กัน แต่จริงๆก็อยู่แต่งงานมาที่นี่ก็ตั้งแต่พ.ศ. 33ละ
ไม่มีคู่ชีวิตไม่มี
เคยมี แยกกันอยู่
อ๋อ ผมใหม่ ยืมตังค์500ดิ
เฮ้ย เฮ้ย
ยืมตังค์500ครับ
ไปเลย อยู่จากคือมันเลี้ยงไปมันไม่อยากจะปล่อยกลัวไปจับไก่เขามันยังไม่มีล้ม พวกเรา ทุกตัวไม่ใช่หมา ตัวเองเขามาปล่อยทั้งนั้น
โอ้ฝ้าก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเนาะเป็นเพิงเฉยๆเนี่ยนะโอ้โหรับฝนเต็มๆเลยนะโยมเลยนะ แล้วเมื่อวานนี่สาดไหม เมื่อวานฝนสาดไหม
ทุกวันก็ เปียกที่นอนเปียก
แล้วโยมอยู่ยังไงล่ะเมื่อวานตอนฝนตก
เออ ก็
ไม่มีที่หลบแล้ว
นั่งรอรับเขา
ไม่มีที่หลบฝนสาดเมื่อคืนก็ที่นอนไม่เหลือเลย
ก็รอ เหลือหมากระโดดขึ้นไปอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
เหรอ
เพราะมันไม่มีที่อยู่
ก็คือว่าพูดง่ายว่าฝนตกเมื่อคืนที่ไม่รู้จะหลบอยู่ตรงไหนแล้ว เพราะว่ามันมีอะไรเลย โอ้โห เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะโยมเนาะ ถ้าบุญวาสนา ถ้ามีโอกาสนะครับกลุ่มนักบุญ ครับ ต่อให้ครับ
นะคะ ค่ะคุณของวนาราม
ครับต่อให้เนาะ ครับโอเคนะโยมครับ นี่ของครัวครบหมดแล้วนะจะได้ประหยัดนะครับจะได้มีทานนะครับโอเคนะครับไปละครับผมครับผมครับผม ครับ
สวัสดีค่ะอยู่ดีมีความสุขนะจ๊ะ
นี่เมื่อคืนนี้ต้องทนกับฝนสาดเลยนะอยู่ไม่ได้อะนะ
นิดนึง
ใช่ใช่ หลังนี่แหละ
นิดนึง
แล้วนี่ไม่มีฝาเลยเนี่ยแล้วเป็นเพิงนี่รับ
ใช่ที่เขา
หาที่ของ
เป็นที่ของน้อง
เนี่ย เลยอยู่แบบเนี้ย
แต่ก็จะอยู่ได้นานเพราะว่า ปกติก็จะได้ที่ตรงให้เขาปลูกแบ่งให้ปลูกบ้านอยู่นิดนึงแต่มันอยู่ ได้
อืม
ก็เลยมีหมา ก็เลยขออยู่ตรงนี้
โอเค สู้ๆสู้ๆแล้วกันโยมเนาะครับผมครับผมไปแล้วครับได้ครับ โอ้ ครับ หลังแรกเลย หลังแรก ติ่งเป้งเข้าเลย อย่างนี้เป็นไงโยมนุ้ย เป็นไง ฮะ แฟนเขาไปมีครอบครัวใหม่ แฟนเขาไปมีครอบครัวใหม่ เขาอยู่คนเดียว แล้วก็มาปลูกอยู่ตรงนี้ มาปลูกอยู่นี้ก็เนี่ยก็อยู่แบบสภาพอย่างเงี้ย
น่าจะอาศัยที่ถูกอยู่ไหม
ที่ของน้องแฟน ตอนนี้ ก็อยู่อย่างเงี้ยเขาก็ให้อยู่เลย ตอนนี้ก็อยู่แบบเนี้ย ไม่มีฝา
ไม่งานช่วยไม่ได้
มันเข้าอยู่มันข้อมูกัน
มันข้อมือ
ข้อมูก็เลยช่วยไม่ได้ แล้วก็เมื่อคืนไม่ได้นอน ฝนสาด
ไม่มีที่นอน
ไม่มีครับก็ต้องนั่งเปียกฝนกันเมื่อคืนเนี้ยนั่งอยู่คนเดียว อะไรเนี้ย เขาส่งมาให้ผมเมื่อคืนเมื่อวานนี่ไง โอ้ เนี่ยเห็นไหมชีวิตคนเรานะ ดูก่อนถ้าโอกาสวาสนาถึง
อยู่คนเดียวนะ
ครับไม่แน่นะโยม
เราก็ไม่มี
ถ้าโอกาสวาสนาถึงไม่แน่นะ
นี่แหละ
ครับ ไปครับ จุดมุ่งหมายเราไปทองผาภูมิกันต่อ ครับ โอเคครับผมไป
เดินได้แค่นั้นเหรอ ครูก็กอหญ้านี่มันจะเกี้ยง
โอเคครับ หลังแรกเลยครับ หลังแรก ไปครับไปกันต่อครับอันนี้คือเรามาหลังแรกกัน ครับเราก็มาหลังแรก ของเขต อันนี้ตอนนี้ยังอยู่เขตไหนอยู่เนี่ย อันนี้เขตพุทธเคียนใช่ไหม
ใช่ครับ
พุทธเคียน นี่ครับหลังแรกที่ขอความช่วยเหลือ จากกลุ่มนักบุญและเราก็ได้ เดินทางมาช่วยครับ อันนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปอำเภอทองผาภูมินะครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอจำเริญพร